สวัสดีครับพบกับช่างบุ๋มในช่องช่างบุ๋ม Channel วันนี้ช่างบุ๋มจะพามาดูวิธีการต่อใช้งาน proximity switch ก่อนที่เราจะไปรับชมและรับฟังนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องช่างบุ๋มเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับ proximity switch นะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น PNP นะครับก็คือไฟบวกออกนะครับเป็นสัญญาณนะครับเพื่อไปต่อเข้ากับโหลดหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องการใช้งาน ขั้วนะครับในการต่อใช้งานวันนี้นะครับเราจะใช้ทั้งหมดสามขั้วนะครับนั่นก็คือหนึ่ง สาม และสี่ พ็อกนะครับรุ่นนี้นะครับอย่างที่ช่างบุ๋มบอกนะครับเป็นชนิด PNP ก็คือ มีไฟบวกไฟลบเข้าเลี้ยงนะครับแล้วก็สัญญาณที่ออกมาจะเป็นไฟบวก ไฟนะครับจะเข้าขาที่หนึ่งนะครับไฟลบจะเข้าขาที่สามแล้วก็สัญญาณที่ออกนะครับจะออกที่ขาที่สี่ แล้วเราจะไปต่อเข้ากับโหลดนะครับก็จะใช้นะครับโหลดเป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับวันนี้ช่างบุ๋มจะทดลองโดยการต่อที่หลอดไฟยี่สิบสี่โวลต์ และนะครับ proximity รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นนะครับ inductive นะครับที่นะครับทำงานนะครับเฉพาะนะครับตัวโลหะเท่านั้นถ้าเป็นพวกโลหะนะครับพวกกระดาษพวกผ้าพวกมือพวกเนี้ย นะครับอ่าเพราะตัว proximity switch ตัวนี้จะไม่รับนะครับ อ่าโหลดหรือไม่รับสัญญาณนะครับจึงจะไม่ทำงานนะครับจะทำงานเฉพาะนะครับที่เป็นตัวโลหะเท่านั้น วิธีการต่อสายไฟนะครับก็คือขาที่ด้านบนนะครับจะเป็นขาที่สี่นะครับ ด้านบนสุดนะครับก็เราจะต่อนะครับเป็นสัญญาณนะครับ อ่าออกนะครับผม ถัดมาจะเป็นขาที่สามนะครับก็เป็นขาลบและขาล่างสุดจะเป็นขาที่หนึ่งนะครับก็คือไฟบวกเข้านั่นเองนะครับเมื่อสัญญาณออกช่างบุ๋มจะเอาไปต่อกับตัวโหลดก็คือตัวหลอดไฟและอีกขาหนึ่งของตัวโหลดหลอดไฟก็คือไปต่อเข้ากับสายสัญญาณลบนะครับอ่าเอาลบจากไหนก็ได้นะครับ เมื่อเรานะครับทำการต่อสายไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับผมช่างบุ๋มก็จะนำตัว proximity switch นะครับมาสวมเข้ากับตัวฐาน หลังหลังจากที่เราต่อสายไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ หัวนะครับสามารถปรับได้หลายทิศทางนะครับไม่ว่าจะหมุนซ้ายขวาได้ทุกทางครับเราดูนะครับมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับว่า ฝั่งไหนไว้สำหรับเซนส์นะครับเพื่อรับกับอุปกรณ์ หลังจากนั้นช่างบุ๋มจะทำการจ่ายไฟให้กับตัวอุปกรณ์นะครับชุดนี้จะเป็นชุดทดลองนะครับว่า ตัวพ็อกช่างบุ๋มมีปัญหาไหมนะครับก็จะใช้อยู่ประจำนะครับเมื่อจ่ายสัญญาณไฟเข้านะครับเราจะเห็นว่ามีไฟสีเขียวติดถูกไหมครับ และเมื่อมีนะครับ โลหะไปเซนนะครับก็จะ ทำให้โหลดทำงานก็คือหลอดไฟแล้วก็จะมีไฟสีส้มด้านข้างติดด้วยเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ คือจ่ายไฟอย่างเดียวนะไฟสีเขียวติด แต่ถ้า มี โลหะเซนก็จะมีไฟสีส้มติด ตัวนี้เป็นอะโลหะนะครับ ก็คือพวกกระดาษนะครับ พวกที่ไม่ใช่โลหะนะครับ ตัว proximity switch รุ่นนี้นะครับ รุ่น inductive เนี่ยเขาจะไม่ทำงานนะครับ เขาจะทำงานเฉพาะตัวที่เป็นโลหะเท่านั้นนะครับ ผมสำหรับช่างบุ๋มนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ช่างบุ๋มขออนุญาตนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ